สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ran Ran Oracle and Tarot นะคะ วันนี้นะคะแม่หมอจะมาทำคลิปในหัวข้อ ดาวพฤหัสย้าย 30 เมษายน 2567 นี้นะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็เป็นการดูดวงแบบทั่วไปเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับใครก็ไม่ว่ากันนะคะ จะเป็น general reading นะคะแม่หมอจะเลือก ไพ่มาจากสำรับที่เป็นสำรับราศีนะคะ 12 ราศีแล้วก็เอามาสับเลือกนะคะว่า วันนี้ 3 ราศีจะมีราศีใดบ้างที่อยากจะออกมา เสนอตัวเองก่อนนะคะ <laughs> ว่าดาวย้ายแล้วฉันจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างนี้ก็จะได้มา 3 ราศีนะคะ ก็จะมีกุมเนาะมีนแล้วก็กรกฎนะคะ ก็ราศีสุดท้ายละวันนี้ก็คือราศีกรกฎนะคะ ที่แม่หมอจับไพ่มาได้เนาะ ก็เป็นการดูดวงแบบทั่วไปเนาะเป็นเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าไปคิดมากนะ ดูดวงอย่าซีเรียสนะคะ ดูไปเรื่อยๆได้นะคะ ถ้าแบบมันฟังแล้วมันตรงก็ฟังต่อ ถ้าไม่ตรงก็ปิดทิ้งก็ได้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้พลังงานคนที่เข้ามาฟัง นะคะ ของราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ ดูได้ทั้งสองอันเลยนะ ใครที่ ทราบลัคนาเวลาตกฟากเวลาเกิดของตัวเองอยู่แล้วว่าลัคนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาฟังได้นะคะ ก็ฟังทั้งคู่กันไปเลยทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเนาะ อย่างแม่หมอเนี่ยเกิดลัคนากุมนะคะ ราศีสิงห์อย่างเงี้ยแม่หมอก็จะฟังทั้งสองอย่าง อันนี้จะดูแบบไพ่อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้แบบ พึ่งโหราศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ไพ่ว่าไงแม่หมอก็จะว่าอย่างนั้นนะคะ ก็จะเปิดให้ทีละ5ใบก่อนทั้งการงานการเงินความรักแล้วก็โชคลาภแล้วก็สุขภาพด้วย โอเคมา5ใบนะคะ พลังงานก่อนนะ พลังงานช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง โอ้เพิ่งจะไปเฉลิมฉลองอะไรที่ไหนมาคะเนี่ย1ดาบ4ดาบนะคะ4ถ้วย เฉลิมฉลองเสร็จก็นั่งมานั่ง งงนะคะ ในเรื่องการเงินต่อ <laughs> ใครเพิ่งไปเที่ยวอะไรที่ไหนมาไหมคะเนี่ย เมื่อวานวันอาทิตย์ไปเที่ยวไหนมาหรือเปล่า ตังหมดหรือเปล่าคะ มันนั่งเครียดแล้วว่าเฮ้ยทำไมอยู่ตังหมดวะอะไรเงี้ย จะสิ้นเดือนแล้วตังไม่พอจะใช้แล้วนะ ช่วงนี้นะ หมุนเงินเก่งหรือเปล่า กำลังหมุนเงินอยู่นะคะกำลังแบบเฮ้ยเอาตรงนั้นมาใช้ตรงนี้ เอาตรงนี้มาใช้ตรงนั้นต่อสิอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในช่วงแบบ ความใช้ความคิดอยู่ช่วงใช้ความคิดนะคะ พักจากปัญหานะคะ ฉลองเพื่อพักจากปัญหาความเครียดนะคะ ช่วงนี้นะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะ เพราะว่าหนึ่งดาบมันออกมา คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนรู้จักใช้ความคิด รู้จักแบบ รู้ว่าต้องใช้อะไรเงินอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย คือพอคุณใช้เงินปุ๊บคุณจะมานั่งคำนวณแล้ว ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นว่าเฮ้ยอะไรมันแบบ ตรงไหนมันจำเป็นมากกว่ากัน เป็นคนใช้เงินเป็น หมุนเงินเป็นนะคะ ว่าสองเหรียญออกมาเป็นคนหมุนเงินเป็น แล้วก็เป็นคนแบบ ใช้ความคิด อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้ว่าถ้าตัวเองเครียดก็จะพัก อย่างนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบฉลาดอะ ฉลาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ติดเพื่อนไปสักหน่อยนะ <laughs> ในช่วงนี้นะคะ ติดเพื่อนไปสักนิดนึงนะคะ เพื่อนชวนไปไหนก็ไปเนาะ แบบว่าไปฉลองไปกินหมูกระทะกันไหมอะไรคุณก็ไปอะไรประมาณนี้ ก็ไปก็ดีค่ะ มันเป็นการแบบ ทำให้ตัวเราไม่เครียดด้วยเนาะ คุณเป็นคนรู้ว่าตัวเองเครียดแล้วคุณก็จะ นิ่งอ่ะ คุณจะนิ่งเพื่อใช้ความคิดไม่ให้มันเครียดอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เท่าที่แม่หมอดู พลังงานทั่วไปก็ประมาณนี้นะ ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะคะ ก็มีสีดาบมานิดหน่อยนะคะ ก็คือแบบพักกับความเครียดนิดนึงนะคะ สีถ้วยมานิดนึงนะคะ อาจจะเบื่อๆหน่อยในช่วงนี้จะรู้สึกเบื่อๆอะไรรอบข้างไปบ้างก็ออกไปเที่ยว พอเบื่อแล้วก็ออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าในเรื่องการงานนะคะ ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องการงานนะคะ หลังจากดาวพฤหัสบดีย้ายเนาะ เปิด5ใบก่อนนะ ถ้า5ใบดีแม่หมอจะไม่เปิดต่อ แต่ถ้ามันมีแบบอะไรคลุมเครือก็จะเปิดต่อให้อีก5ใบนะคะ ก็จะอ่านไปตามไพ่เลยนะ ถ้าไม่ตรงแล้วฟังแล้วมันวิ่ไม่เอาดีกว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ปิดทิ้งได้ โอเค 5ใบ อุ้ย กำลังมีการเปลี่ยนแปลง อุ้ย ไปในทางที่ดีด้วย 10เหรียญมานะคะ ใครทำธุรกิจที่บ้านไหมคะเนี่ย ปังมากๆเลยนะคะ แฮงแมน การงานดีนะคะเนี่ย โอ้ย ลงทุนต่อยอด เป็นนักลงทุน เป็นนักแบบ ใช้เงินนักเก็บออมนะคะ คุณเป็นคนเก็บเงินเก่งมากๆเลย ทำไมมันมาเรื่องเงินซะเยอะเลยล่ะ แต่ว่าเป็นคนที่ทำงานเก็บเงินดูแลครอบครัวดีมากๆนะคะ ในช่วงนี้อีกตั้งแต่ 30 เมษายนดาวพฤหัสย้ายไปอะค่ะ คุณจะเก็บเงินได้มากขึ้น นะคะ อะไรที่ลงทุนอะไรที่คิดมาอะไรที่แบบทำมาตั้งแต่ต้นปีอะมันจะได้ ได้เก็บได้ออมอย่างที่ตั้งใจแล้วเป็นนักวางแผนเป็นนักที่แบบใช้เงินอะไม่ใช่ใช้เงินเป็นนักแบบลงทุนเป็นนักวางแผนการใช้เงินอย่างนี้ดีกว่า วางแผนการเก็บเงินนะคะการออมนะคะบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับธนาคารเนาะประมาณนี้ที่แม่หมอเห็นอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่มันเป็นการลงทุนการทำงานไอ้การทำในธนาคารเกี่ยวกับพวกธนาคารสายๆเนี้ยประมาณเนี้ยบัญชีก็ได้ประมาณนี้นะคะ คุณแบบการงานค่อนข้างดีมีการเปลี่ยนหมุนผ่านมาแล้วอาจจะเพิ่งได้ ย้ายตำแหน่งหรือว่าเพิ่งได้ย้ายแบบฮวงจุ้ยของตัวเองอะ ในการที่จะลงทุนทำงานมาหรือเปล่ามันเป็นจุดรับทรัพย์ที่ค่อนข้างดีนะคะมันเป็นการทำงานและเป็นจุดรับทรัพย์ที่ดีกับคุณมากๆเลยนะคะคุณเป็นคนที่ใช้ความคิดเก่งนะคะเป็นคนที่มีความคิดอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะคิดแหวกโลก แหวกแบบไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นการทำงานที่ดีมันเป็นการแบบ อะไรอะ การสร้างความคิดสร้างสรรค์ที่ดีอะประมาณเนี้ย นะคะแล้วก็มันเป็นงานที่คุณแบบ ได้ดึงความสามารถศักยภาพจิตวิญญาณของตัวเองออกมาใช้บางคนอาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะคะบางคนอาจจะแบบเรียนโหราศาสตร์ที่แม่หมอดูอะ แล้วอีกตั้งแต่30 เมษายนหลังจากนี้ไปอะค่ะคุณก็จะได้ ค่าตอบแทน จากการดูดวงอะไรอย่างเงี้ยจากการให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยมา มากขึ้นจากเมื่อก่อนที่สามารถที่จะแบบเอามาเก็บได้เอามาใช้ได้นะคะประมาณนี้คือการงานดีมากๆเลยการงานดีมากๆนะคะอะไรที่มันคิดไม่ตกคุณจะเจอความคิดที่แบบ เป็นแสงสว่างเข้ามาแฮงแมนนี่คือแสงสว่างนะคะจากการที่แบบได้คิดในมุมใหม่ได้คิดในมุมแบบ ที่เราเคยอาจจะลืมไปแล้วหลงลืมไปแล้วมันเป็นแนวคิดที่เราเคยคิดเอาไว้แล้วเราหลงลืมไปแล้วมันจะกลับมาอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณสร้างเงินสร้างงานได้ดีขึ้นนะคะมีเงินเก็บได้มากขึ้นได้10 เหรียญคือไม่ต้องกังวลเลยค่ะเรื่องการที่คุณทำงานอะไรคุณก็จะได้รับผลประโยชน์ อย่างที่ตั้งใจแน่นอน นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนมาแล้วนะที่แม่หมอเห็นนะเปลี่ยนมาแล้วคุณเลือกที่จะเปลี่ยนไปแล้วเรื่องที่จะเปลี่ยนพลังงานตัวเองอาจจะเคยอยู่ที่เดิมแล้วไม่อยากอยู่ที่เดิมแล้วไปทำที่อื่น มาเป็นการคิดที่ถูกต้องอย่างนี้ดีกว่า การงานดีค่ะการงานดีนะคะลัคนาราศีกรกฎเนาะ มาเรามาดูในเรื่องการเงิน จริงๆการเงินก็คือดีอยู่แล้วนะเพราะ10 เหรียญก็ออกมานะคะเด็กเหรียญก็ออกมาเนาะ5 ใบเหมือนเดิมนะ5 ใบนะคะถ้าดีก็ไม่เปิดต่อนะ ถ้ามันคลุมเครือก็จะเปิดต่อให้ขยายให้นะคะ การเงิน รอนะคะรอเงินอยู่ ใครรอเงินอะไรอยู่ปะคะเนี่ย รอเงินมรดกเหรอคะเงินที่ดินนะคะใครขายที่ดินคะเนี่ย รออย่างใจจดใจจ่อนะคะ การเงินก็มาจากการทำงานของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ การเงินก็มาจากการทำงานแต่ Queen of Cups ก็ออกมานะคะ คุณเป็นการเงินของคุณก็คือคุณยังได้ใช้เงินอย่างที่คุณอยากใช้ อย่างที่คุณชอบใช้ การได้ซื้อของสวยๆงามๆ การได้แบบเอาเงินไปใช้ในสิ่งที่เรารักเราชอบมันยังมีโอกาสมากขึ้น มันยังแบบ ลงทุนมาแล้วก็ได้ใช้ไปอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่แม่หมอบอกคุณเป็นคนบริหารเงินเก่ง บริหารเงินเป็นนะคะ รู้ว่าอะไรต้องไปใช้จุดไหน อะไรต้องไปทำอะไรต่อ เก็บเงินเป็นนะคะ รู้ว่าต้องเอาก้อนไหนไปเก็บ รู้ว่าต้องเอาก้อนไหนไปแบ่งใช้ พอเงินออกมาปุ๊บคุณจะเป็นน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบจดบัญชีอะ ว่าฉันต้องใช้ตรงนี้ พอได้เท่านี้มา มันต้องไปไว้ตรงนี้อะไรเงี้ย การเงินคุณถามว่าหลังจากนี้หลังจากดาวย้ายมันยังคงดีต่อเนื่องไหม มันยังคงดีต่อเนื่อง มันยังคงแบบมีเงินอยู่ในมือเหมือนเดิมนะคะ แต่มันไม่ได้เป็นแบบ มหาเศรษฐีอะไรแบบนั้นหรอก ก็จะยังเป็นคนก็ยังสามารถที่จะใช้เงินได้ นะคะ มีเงินมาหมุน มีเงินมาใช้จ่าย มีเงินมาแบบ ดูแลตัวเอง ประทินผิวตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เป็นคนที่ รู้ว่าต้องใช้อะไร รู้ว่าต้องเก็บตรงไหน รู้ว่าต้องเอาไปไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ได้เงินมาจากการทำงานนี่แหละนะคะ งานทำงานแน่ๆเลย เต็ม 100% แน่นอนนะคะ ทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะคะ ทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะ การเงินของคุณนะคะ ยังไปได้เรื่อยๆใน1ปีหลังจากดาวย้าย นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงยัง แข็งแกร่งนะคะ ยังเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะคะ ยังคงใช้เงินได้แบบ อย่างมีประสิทธิภาพนะ ประมาณนี้ ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหมดมือ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ใน 30 เมษายนเป็นต้นไปจนถึงเดือนพฤษภา น่าจะวันที่7หรือวันที่8แม่หมอไม่แน่ใจอ่ะ เราจะย้ายอีกทีนึง 7 หรือ 8 พฤษภา 68 นี่แหละ เดี๋ยวดาวพฤหัสจะย้ายอีกรอบนึง เดี๋ยวเรามาเช็คกันใหม่นะคะ ในช่วงระยะเวลาปีนิดๆเนี่ย การเงินของคุณยังดีเหมือนเดิมนะคะ คุณยังมีเงินให้ใช้ ยังมีเงินไปเลี้ยงดูครอบครัว ไปใช้จ่าย ไปดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย โอเค อุ๊ย เดี๋ยวเรามาเช็คกันต่อในเรื่องความรักนะคะ เฮ้ย ทำไมลัคนาราศีกรกฎคือดีจังเลยอะ ดีทั้งเรื่องงาน อุ้ย ดีทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเลยนะคะเนี่ย เป็นคนแกร่งนะคะ เป็นคนแกร่ง เพราะว่าเมื่อกี้ สเตรนขึ้นเนาะ เป็นคนแกร่งนะคะ สู้ สู้นะคะ สู้และเก่งด้วย Justice ออกมานะคะ คุณเป็นคนแบบ รู้ว่าฉลาดอะ รอบรู้ เรื่องความรักสี 5 ใบ อุ๊ย <laughs> ขอโทษ เดี๋ยวนะ พอไพ่มันเป็นฟอยล์นะคะ มันก็จะลื่นมากๆ พอมันลื่นมากๆ ก็จะพรึดนะคะ หลุดมือตลอด ต้องจับอย่างระมัดระวัง ความรักนะคะ โอ้ยระวังนะคะ ระวังคนไม่จริงใจนะจ๊ะ อยู่คนเดียวไป ความรักมันทำให้เราเครียดเนี่ย คุณต้องอยู่คนเดียวละค่ะ <laughs> ใครที่เข้ามาคนราศีกรกฎนะคะ ส่วนใหญ่ที่เข้ามาฟังคลิปแม่หมอวันนี้น่าจะเป็นคนที่ชอบทำงาน ชอบเก็บเงินมากกว่านะคะ คุณไม่ค่อย สนใจเรื่องความรัก แล้วคุณก็พอจะรู้อยู่แล้วด้วยว่าตัวเองถ้ามีความรักปุ๊บ มันจะไม่ค่อยเจอคนจริงใจอ่ะ ที่แม่หมอเห็น ดูดิ เห็นบ้าคุณทำงานแล้วคุณเป็นคนรวยอ่ะ เป็นคนรวยนะคะ ราศีกรกฎ อิจฉาจังเลยนะคะ ทำงานแล้วเป็นคนรวย เป็นคนแบบ ทำงานไปเถอะ นะคะ คุณรู้ คุณแล้วคุณก็รู้ตัวเองนะว่าคุณไม่เหมาะกับการมีความรัก นะคะ บางคนที่เข้ามาฟังน่าจะโสดเยอะเลยแหละ คนที่เกิดราศีกรกฎที่เข้ามาฟังแม่หมอวันนี้นะ ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ คุณรู้ว่าความรักมันจะทำให้คุณเครียดนะคะ คุณจะไม่เข้าไปยุ่ง คุณจะมุ่งไปกับการทำงาน มุ่งไปกับการหาเงินสร้างเงินนะคะ ประมาณนี้เท่าที่แม่หมอดู ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีเรื่องให้เครียดนิดนึงนะคะ อาจจะมีเรื่องที่มันเข้ามาเป็นแบบพลังงานมืดๆหน่อยอ่ะ คุณก็ต้อง ลองหันไปคุยกันดูนะ ลองหันไปคุยกันดูนะคะ ก็ประมาณนี้ที่แม่หมอแนะนำได้นะ แม่หมอจะไม่อยากพูดเยอะนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้แบบ ผิดใจกันมากนะ ลองหันไปคุยกันดูนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเครียด รู้สึกคิดไม่ตกอะไรอย่างเงี้ย ก็มีอะไรก็ลองหันหน้าคุยกันนะคะ อย่าเพิ่ง คิดไป ไกล คิดไปเองก่อน ลองคุยกันก่อนนะคะ ถ้าคุยกันแล้ว คุยกันได้ เข้าใจกันได้ก็โอเค ถ้าแบบมันเข้าใจกันไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็ลอง ถอยมาคนละก้าวนะคะ ถอยมาคนละก้าว แล้วก็ อยู่กับตัวเองกันสักพักหนึ่งให้ใจเย็นลงแล้วค่อยไปคุยกันใหม่ ประมาณนี้เท่าที่แม่หมอแนะนำได้นะคะ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อความของคนที่โสดซะมากกว่านะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเช็คเรื่องสุขภาพกัน สุขภาพนะคะ สุขภาพ5ใบ ระวังเรื่องผ่าตัดนะคะ ผ่าหลังเนาะ ระวังนิดนึงจริงแหละ แล้วก็ระวังเรื่องแขนนะคะ เรื่องความเครียดนะคะ ระวังเรื่องมีความวิตกกังวลอะความเครียดนะคะ ท้องน้อยเนาะ ท้องช่วงล่างอะท้องน้อยอะ ระวังนะคะ ก็ลองไปตรวจสุขภาพดูนะ ช่วงล่างนะคะ ของผู้หญิงอะ ผู้ชายด้วยนะคะ แล้วก็ ระวังของมีคมนะคะ แล้วก็ ระวังของมีคมนะ บาดแขนอะไรอย่างเงี้ย ระวังของมีคม แล้วก็ระวัง สุนัข ระวังแมว ระวังแบบสุนัขกัดแมวกัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ เรื่องผ่าตัดนะคะ ใครมีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดหรือเปล่านะคะ ก็4เหรียญออกมาเนาะ ก็โอเคค่ะ ผ่าตัดก็ผลลัพธ์ดีนะคะ ผลลัพธ์ดีนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ แล้วบางคนถ้าไม่ได้มีเกณฑ์ผ่าตัดอะไรก็ต้องระวังเรื่องหลังนะคะ เรื่องอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ ในเรื่องแบบของมีคมอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็นั่นแหละ ระวังอุบัติเหตุ ระวังหมากัดแมวกัด นะคะ แล้วก็ผู้หญิงกับผู้ชายก็ระวังช่วงล่างด้วยนะคะ พวกท้องน้อยอะไรอย่างนี้ตั้งแต่ช่วงล่างเป็นต้นไปนะคะ ระบบขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังนิดนึง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มาเช็คเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภ โชคลาภนะคะ มีโชคลาภไหม โชคลาภมีทุกประเภทเลยนะ ทั้งแบบการงานการเงินอะไรอย่างนี้ หรือว่าโชคสัตว์สองเท้าก็ได้นะคะ สัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้าอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นโชคลาภได้เหมือนกัน อยู่ๆก็มีคนเอามาให้อะไรแบบเนี้ย มา ลัคนาราศีกรกฎนี่คือแบบไม่ต้องเปิดอะไรเยอะเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าไพ่มันค่อนข้างชัดเจนอะในหลายๆเรื่องเลย สุขภาพนะคะ ความเครียดมาเป็น ไม่ใช่สุขภาพโทษที โชคลาภนะ ยังไม่มีนะ ยังไม่มีเลย <laughs> ยังไม่มีเลยเด้อ มีแต่ตัวเองที่ต้องทำด้วยตัวเองอย่างเดียวเลยนะคะ ต้องลงมือทำ ต้องสร้างด้วยตัวเอง แต่ว่าไพ่โชคลาภก็มา ในเรื่องที่ดีนะ มันจะมีการเปลี่ยนผ่านค่ะ เป็นช่วงระยะเวลาของการเปลี่ยนผ่านแหละ แต่ว่าถามว่าโชคลาภที่แบบเป็นโชคฟลุกๆเลยอะไรอย่างเงี้ย มีไหม ยังไม่มีนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ เอาให้หมอเปิดเกินเหรอ ให้หมอเปิดเกินเฉยเลย ไพ่มันออกมาเตือนแน่เลยอะ เนี่ย เอาตัวเตือนเรื่องสุขภาพเนี่ย ให้หมอเปิดเกินนะ เปิดไพ่เกิน หยิบเกินนะคะแต่ว่าถามว่าโชคลาภมีไหมยังไม่มีนะ ถ้า Wheel of Fortune มันมากับ ไพ่เหรียญอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอก็จะมองว่าคุณยังมีโชคลาภแหละแต่ว่า Wheel of Fortune มันเป็นแค่ไพ่เปลี่ยนจบมันเหมือนเขาก็บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาการเปลี่ยนผ่าน นะคะคุณยังไม่ได้มีโชคลาภที่เป็นโชคฟลุกๆหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ยังเป็นโชคที่สร้างด้วยตัวเองมากกว่า คุณต้องทำให้ตัวเองคุณต้องแบบ ลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวเองอะ นะมันยังไม่ได้มีโชคฟลุกๆหรืออะไรนะคะแล้วก็ไพ่ออกมาเตือนด้วยนะเมื่อกี้แม่หมอนับ5ใบนะจริงๆยังยืนยันว่านับ5ใบมันออกมาเป็น10ใบออกมามัน6ใบเป็นส่วนใบสุดท้ายที่ออกมาคือ10ดาบเขาออกมาเตือนเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องความเครียดนะ สุขภาพคุณก็ต้องระวังทำอะไรระวังใช้สติในการใช้ชีวิตนิดนึงนะคะ ลองไปหาหมอดูก็ได้นะคะลองไปตรวจสุขภาพประจำปีดู เดี๋ยวเรามาดู ไพ่พันตานะคะที่พันตา Oracle นะคะจะบอกอะไรบ้าง3ใบนะ ดาวย้ายดาวพฤหัสย้ายนะคะขอพันตาแล้วเข้า3ใบ ทำบุญเขาให้ไปทำบุญนะเมื่อกี้10ดาบมาแน่นอนเลยให้ไปทำบุญทำบุญกับคนเร่ร่อนนะคะ ลองไปบริจาคคนเร่ร่อนดูมันจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับการที่คุณแบบ มันเป็นช่วงดาวย้ายจริงๆแหละอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบชดใช้กรรมอะ จากการ กระทำเก่าๆที่เราเคยทำเอาไว้นะคะมันเป็นการชดใช้กรรมนะคะให้ไปทำบุญกับคนเร่ร่อนนะคะ เพื่อที่จะตัด ไม่ใช่ตัดดิเพื่อที่จะให้มันเบาลงอย่างนี้ดีกว่า นะคะแล้วก็ให้ระวังการที่แบบถูกอิจฉาถูกใส่ร้ายบางทีเราก็ปล่อยไปเนาะปล่อยไปอโหสิกรรมไปใครมากลั่นแกล้งใครมาใส่ร้ายอะไรเราใส่ร้ายป้ายสีอะไรแล้วก็ระวังนิดนึงนะคะในช่วง ดาวย้ายอาจจะมีบ้างเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกอะไรเงี้ยก็อย่าไปสนใจเนาะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วคุณเป็นหญิงแกร่งเพราะว่าสเตรนออกมา2รอบเลยเนาะก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วคุณทำได้อยู่แล้วล่ะค่ะอย่าไปสนใจเลยเราใช้ชีวิตของเราไปนะคะใช้ชีวิตตัวเองไปเพราะว่าทั้งงานทั้งเงินของคุณดีอยู่แล้วเนาะแค่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อยมันมาจากความเครียดมาจากคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนรอบข้างเขาไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้เราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาก็ได้ค่ะเนาะปล่อยเขาไปอยากจะพูดอะไรคนร้อยพ่อพันแม่เนาะ ก็ไปทำบุญคนเร่ร่อนเป็นการแก้ดวงเป็นการเขาไม่ได้เรียกแก้ดวงเป็นการปรับดวงนะคะเป็นการปรับดวงถ้าเป็นไปได้ก่อนดาวย้ายก็ดีนะคะเป็นการส่ง ใส่บาตรก็ได้หรือว่าบริจาคคนเร่ร่อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะลองดูนะประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้คนที่เข้ามาฟังนะคะท่านที่เกิดราศีกรกฎนะ ขอให้ความเครียดจงหมดไปนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ อะไรที่มันเป็นเรื่องแย่ๆ ให้มันผ่อนหนักเป็นเบาลงนะคะ ขอให้คุณ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ อย่ากดดันตัวเองจนมากเกินไปนะคะ หลังจากดาวย้ายก็ขอให้มีความสุขมากๆๆๆขึ้นไปเนาะ ให้ยังไงวันนี้แม่หมอลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเอาไว้ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ด้านล่างได้นะคะ ถ้ายังไงวันนี้แม่หมอลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ